ปรับการนั่งให้สบายๆ จากนี้ไป จะได้ เริ่ม เปิดการอบรม ในการ ปฏิบัติ การปฏิบัติภาคพิเศษนะ เรา ปฏิบัติกัน แปดวันแปดคืนเต็ม ใน การ กระทำความเพียร ในระยะเวลา แปดวันแปดคืนเนี่ย เป็นวันที่เหมาะสม เรา จะได้ ใส่ใจได้ครบ ทั้ง อิริยาบถเดินแล้วก็อิริยาบถนั่ง การปฏิบัติก็ เน้น การ ใส่ใจ เน้นการทำความเพียร เพียร เพื่อที่ จะทำให้รู้เท่าทัน เพียร เพื่อที่จะให้สติเกิด ปัญญาเกิด การ รู้เท่าทัน เรียกว่าปัญญา พอรู้เท่าทันแล้วทำให้เห็นความเป็นจริง ความเป็นจริง ในสิ่งที่เราต้องการจะเห็น เรา ต้องการเห็น เห็นสิ่งที่ เกิดขึ้นแก่ตัวเรา สิ่งที่เกี่ยวข้องแก่ตัวเราทั้งหมด เห็นตัวเรากับเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นแก่ตัวเรา ตัวเราก็คือ รูปร่างกาย ที่ยาวหนึ่งวาหนาหนึ่งคืบ แล้วก็ กว้างหนึ่งศอก รูปร่างกาย เป็นไปในอิริยาบถสี่ประการ อิริยาบถใหญ่ๆ ก็คือเดินยืนนั่งและนอน แล้วก็ เห็นใจของตัวเราเอง ใจ ได้แก่ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นทุกๆทาง ความรู้สึกของคนเราเนี่ยมีอยู่หกทางด้วยกัน รู้สึกทางตา รู้สึกทางหูรู้สึกทางจมูก รู้สึกทางลิ้น รู้สึกทางร่างกาย แล้วก็รู้สึกทางใจโดยตรง ความรู้สึกหกทาง เรียกว่าใจ ในความหมายของคำว่าใจ ได้แก่ความรู้สึก แต่เวลาใจจะเกิดจริงๆนั้นน่ะไม่ใช่เกิดแต่เฉพาะใจเพียงอย่างเดียว สิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกันกับใจ มีขันธ์อีกสามขันธ์ เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์ แล้วก็สังขารขันธ์ ที่เราเรียกกันว่าใจนะ หมายถึง เอาขันธ์สามขันธ์มารวมด้วย เน้นไปที่ความรู้สึก ใจเป็นวิญญาณขันธ์ ก็คือนามขันธ์ทั้งสี่ ที่เรา ต้องการ รู้เท่าทัน รู้เท่าทันในส่วนของใจ ก็คือนามขันธ์ทั้งสี่ ใจเขามีหน้าที่รับรู้นะ มีหน้าที่รู้สึก สิ่งที่ใจรับรู้สิ่งที่ใจเข้าไปรู้สึกเนี่ย เรียกว่าเกิดขึ้นกับใจ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแก่ตัวเรา มีใจ แล้วก็มี อารมณ์ของใจ เราจะ กระทำความเพียร เพื่อรอบรู้สิ่งเหล่านี้ เรียกว่ารอบรู้ในกองสังขาร สังขารธรรมนะ สังขารธรรม คือใจกับสิ่งที่ใจรับรู้ รูปร่างกายใจสิ่งที่ใจรับรู้ พูดสองประเด็นก็เหลือแต่ใจกับสิ่งที่ใจรับรู้ เหลือเพียงสองประการ การทำใจให้รอบรู้ในสิ่งสองสิ่งนี้ เรียกว่าปัญญา ก็คือมองเห็นนะ มองเห็นใจแต่ละใจ ที่เกิดขึ้นรับรู้แต่ละทางแต่ละทาง และมองเห็นอารมณ์ของใจ ที่ใจเข้าไปรับรู้ แต่ละคราวแต่ละคราว ในการ เจริญปัญญาต้องการรู้สิ่งเหล่านี้ จะรู้สิ่งเหล่านี้ได้ด้วยการใส่ใจด้วยการเฝ้ามองดู การใส่ใจการเฝ้ามองดูเนี่ยภาษาธรรมะท่านใช้คำว่า โยนิโสมนสิการ โยนิโสมนสิการ คือการใส่ใจ การเฝ้ามองดู สิ่งที่ เกิดขึ้นแก่ตัวเรานะ ก็คือความรู้สึก กับอารมณ์ของความรู้สึก เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกัน ใจก็จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวต่างๆใจคือความรู้สึกทางตาจะไปเกี่ยวข้องกับรูปที่มากระทบตา ใจคือความรู้สึกทางหู จะไปเกี่ยวข้องกับเสียงที่มากระทบหูใจกับความรู้สึก ทางจมูกจะไปเกี่ยวข้องกับกลิ่นที่มากระทบจมูก ใจกับความรู้สึกทางลิ้น จะไปเกี่ยวข้อง ทางลิ้นนะ ใจคือความรู้สึก ที่เกิดขึ้นทางร่างกายจะไปเกี่ยวข้องกับ สิ่งที่มากระทบกาย ใจ กับ สิ่งที่ใจเข้าไปรู้สึกทางใจโดยตรง มีทุกเรื่อง รู้ให้ทันอย่างใดอย่างหนึ่งก่อน รู้ทันใจ ก็ จะทำให้ ทันอารมณ์ของใจด้วย การจะรู้เท่าทันได้ ก็คือเฝ้ามองดูนะ คอยเฝ้ามองดูคอยใส่ใจ เมื่อ เรา เฝ้ามองดูอยู่ ใส่ใจอยู่ บ่อยๆนะ เฝ้ามองดูอยู่ใส่ใจอยู่ดูบ่อยๆก็จะเริ่มทัน สิ่งที่เราจะต้องฝึกทำให้เกิดขึ้นก็คือ ฝึกทำการใส่ใจให้เป็นก่อนฝึกทำการใส่ใจให้ได้ก่อน ในการใส่ใจให้เป็นใส่ใจให้ได้ เบื้องต้นก็ ไปฝึกใส่ใจในร่างกาย ร่างกาย ยาวหนึ่งวาหนาหนึ่งคืบ กว้างหนึ่งศอกเนี่ย เรา เอากายมาฝึกนะ ฝึกใส่ใจ เพราะว่าร่างกายเนี่ย เป็นของหยาบ ใส่ใจรับรู้ได้ง่าย ใน อัตภาพร่างกายเนี่ย ในสติปัฏฐานทั้งสี่ ท่านแสดงกาย ไว้หลายหมวด กายคือลมหายใจเข้าออก กายคืออัตภาพร่างกาย ที่เป็นไปในอิริยาบถทั้งสี่ กายเดินอยู่กายยืนอยู่กายนั่งอยู่ กายนอนอยู่ นี่คือร่างกาย เรียกว่ากายปรากฏอยู่ในอิริยาบถใหญ่ๆสี่ประการ ร่างกายของเราเนี่ยจะปรากฏอยู่ในสี่ลักษณะไม่เดินก็ยืนไม่ยืนก็นั่ง ไม่นั่งก็นอน ก็ หมุนเวียนเปลี่ยนไปในอิริยาบถต่างๆเราก็เอาร่างกายเนี่ยมาฝึกใส่ใจ เป็นการฝึกเนี่ย ฝึกทำตัวใส่ใจให้เกิด เมื่อ ฝึกใส่ใจบ่อยๆก็จะเริ่มเห็นกาย ใน อิริยาบถต่างๆ เอาร่างกายที่กำลังเป็นไปจริงๆนะ กายเดินอยู่ ใส่ใจรับรู้ดูกายที่กำลังเดิน กายยืนอยู่ ใส่ใจรับรู้ดูกายที่กำลังยืน กายนั่งอยู่ ใส่ใจรับรู้ดูร่างกายที่กำลังนั่ง กายนอนอยู่ ใส่ใจรับรู้ดูร่างกายที่กำลังนอน อาศัยกาย ที่ดำเนินไป มาเป็นอุปกรณ์ในการใส่ใจ เมื่อ พยายามใส่ใจอยู่บ่อยๆก็ทำให้มองเห็นทำให้รู้ทัน การใส่ใจแต่ละคราวแต่ละคราวสิ่งที่เราได้มาก็คือ ได้ สติปัฏฐานมา ใส่ใจกาย รู้ทันกายก็จะได้กายานุปัสสนาสติปัฏฐานมา ถ้าเราไปใส่ใจในความรู้สึก เกี่ยวกับความรู้สึกสบายไม่สบายเฉยๆก็จะได้เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานมา ถ้าเราไปใส่ใจ ตัวจิต ก็ได้จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานมา ใส่ใจ สัญญาสังขาร ได้ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานมา ใส่ใจแต่ละคราวแต่ละคราวเนี่ย สติปัฏฐานจะเกิด เราจะได้ สติปัฏฐาน ทุกคราวทุกครั้งนะ สติปัฏฐานนั้น เป็น ธรรม ที่ เราจะต้องทำให้เกิดขึ้นให้ครบบริบูรณ์ ก็คือ กายเวทนาจิตธรรม ใส่ใจได้ทุกอย่างใส่ใจได้ทั้งหมด ใน อานาปานสติสูตรเนี่ย ท่านเน้นในเรื่องของสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐาน อานาปานสติ ได้กล่าวไว้ว่า อานาปานสติเมื่อบุคคลเจริญให้มากกระทำให้มาก ย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก มีผลมากอย่างไรมีอานิสงส์มากอย่างไร จะทำให้สติปัฏฐานทั้งสี่ เกิดขึ้นครบบริบูรณ์ ท่านเน้นถึงเรื่องสติปัฏฐานสี่ เกิดบริบูรณ์กายเวทนาจิตธรรม สติปัฏฐานทั้งสี่เมื่อใส่ใจให้มาก จะทำให้โพชฌงค์เจ็ดประการเกิดขึ้น โพชฌงค์ทั้งเจ็ดประการเมื่อเจริญให้มาก จะทำวิชาและวิมุตติความหลุดพ้นให้เกิดขึ้น หมายถึงเข้าถึงธรรมบรรลุธรรมการเข้าถึงธรรมการบรรลุธรรม ก็คือ ปัญญาเกิด แล้วเข้าถึง เบื้องต้น ปัญญาที่ต้องทำให้เกิดก่อนคือวิปัสสนาปัญญา แล้วต่อจากนั้น โลกุตตรปัญญาก็เกิดขึ้น ตัวโลกุตตรปัญญาที่เกิดเนี่ยจะเห็นอริยสัจธรรมการเข้าไปเห็นอริยสัจธรรมเนี่ย ก็คือเข้าถึงความหลุดพ้น หมายถึงบรรลุธรรมนะ เข้าถึงธรรมบรรลุธรรม คือเข้าไปเห็น อริยสัจธรรม เห็นความเป็นจริงสี่ประการ เห็นความเป็นจริงเนี่ยต้องเห็นด้วยปัญญาในมรรคนะ หมายถึงต้องเจริญอริยมรรคให้เกิดขึ้นครบบริบูรณ์เต็มรอบ เมื่อปัญญาในมรรคเกิด ปัญญาในมรรค มีหน้าที่เห็นทุกข์ การเห็นทุกข์ จะหยุดตัวสมุทัยได้การหยุดตัวสมุทัยสมุทัยไม่เกิด ท่านเรียกว่านิโรธ คือพระนิพพาน พระนิพพานเนี่ยคือภาวะของความดับ กิเลสดับนะ กิเลสดับนั่นคือ พระนิพพาน ถ้าในปฏิจจสมุปบาทเนี่ย หลังจากที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้แล้วนะ ได้ประทับนั่งใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์อยู่เจ็ดวัน วันที่เจ็ด แห่งราตรีเนี่ย พระองค์ทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาท พิจารณาปฏิจจสมุปบาท สายเกิดสายดับ สายเกิดก็พิจารณาอนุโลมไปตามลำดับ อวิชชาจยาสังขารา อวิชชาเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร สังขา ละปัจจยาวิญญาณังนะ สังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ วิญญาณปัจจยานามรูปัง วิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูป นามรูปปัจจยา สลายตนัง นามรูปเป็นปัจจัยให้เกิด อายตนะภายในอายตนะภายนอก อายตนะ หรือสลายตนะ ปัจจยานะ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิด เวทนา ขออภัยนะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะ ผัสสะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนา เวทนาเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหา เกิดอุปาทานเกิดภพ ภพเป็นปัจจัยให้เกิดชาติชรามรณะ โสกปริเทวะขะ โทมนัสสะอุปายาส นี่คือการ พิจารณา ปัจจัยการนะ การเกิด ใน มัชฌิมยามเนี่ยพระองค์ทรงพิจารณาพระนิพพานนะ ก็คือพิจารณาปฏิจจสมุปบาทสายดับ เมื่ออวิชชาดับสังขารดับเนี่ยพิจารณาอย่างนี้ แต่สังขารดับวิญญาณดับ เมื่อวิญญาณดับนามรูปดับเนี่ย เมื่อนามรูปดับ สลายตนะดับ เมื่อสลายตนะดับผัสสะดับเมื่อผัสสะดับเวทนาดับ เมื่อเวทนาดับตัณหาดับ เมื่อตัณหาดับอุปาทานดับเมื่ออุปาทานดับภพดับเมื่อภพดับชาติดับ เมื่อชาติดับ ชรามรณะโสกปริเทวะทุกขะ โทมนัสสะดับ การมองเห็นการดับเนี่ยท่านเรียกว่า นิพพานนะตัวนี้คือตัวนิพพาน พิจารณาปฏิจจสมุปบาทสายดับก็คือ พิจารณาพระนิพพานนะ เมื่อพระองค์ทรงพิจารณา ไปตามอนุโลมเนี่ย พระองค์ก็ทรงเปล่งอุทานนะ ยามละหนึ่งอุทานนะ ในปฐมยามพิจารณาตามลำดับ แล้วท่านก็เปล่งอุทานว่า เมื่อใดธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่ เมื่อนั้นความสงสัยทั้งปวงของพราหมณ์นั้นย่อมสิ้นไป เพราะมารู้ธรรม พร้อมด้วยเหตุ ใน มัชฌิมยามพิจารณาพระนิพพาน พิจารณาปฏิจจสมุปบาทสายดับ แล้วท่านก็เปล่งอุทานว่า เมื่อใดธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่ เมื่อนั้น ความสงสัยทั้งปวงของพราหมณ์นั้น ย่อมสิ้นไป เพราะได้มารู้ความสิ้นไปแห่งปัจจัยทั้งหลาย เห็นการสิ้นไป ของเหตุ หรือที่เรียกว่าปัจจัยเนี่ยนะ นั่นคือนิพพานนะ เห็นความดับ เห็นพระนิพพาน ใน ปัจฉิมยามแห่งราตรีเนี่ย พระพุทธองค์ทรงพิจารณาสองอย่าง พิจารณาปฏิจจสมุปบาทสายเกิด ก็คือ อนุโลมไปตามลำดับ แล้วก็พิจารณาสายดับ ปฏิโลมอนุโลมปฏิโลมทั้งคู่นะ แล้ว พระพุทธองค์ก็ทรงเปล่งอุทานในยามสุดท้ายว่า เมื่อใดธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่เมื่อนั้นความสงสัย ทั้งปวงของพราหมณ์นั้น เมื่อใดธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่ เมื่อนั้นพราหมณ์นั้นย่อมกำจัดมารและเสนามารเสียได้ ดุจอาทิตย์อุทัย ส่อง ท้องฟ้าให้สว่าง ฉันนั้น การ กระทำโยนิโสมนสิการเนี่ย เรา ต้องการมองเห็นนะ ตัวสภาวธรรมนะ ที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกันนะ และก็รู้ไปตามลำดับนะ รู้ด้วยวิปัสสนาปัญญา จนกระทั่งมรรคปัญญาเกิด เบื้องต้นก็รู้ความเป็นจริง ความเป็นจริง ของสิ่งที่ปรากฏ เกิดขึ้นแก่ตัวเรา ว่ามีอยู่จริงๆนะ สิ่งที่ปรากฏเกิดขึ้นแก่ตัวเราทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ ทางตามีอยู่จริงสองประการคือ รูปที่มากระทบตาใจที่รับรู้รูปนี่คือความเป็นจริงมี เห็นว่ามีสองอย่างเนี่ยเรียกว่าเห็นความเป็นจริงท่านเรียกว่าปัญญา ทางหู เห็นความเป็นจริงสองประการว่ามีอยู่จริง เสียง กับใจที่รับรู้เสียงทางหู ทางจมูก มีอยู่สองอย่างจริงๆ กลิ่น กับใจที่รับรู้กลิ่นมองเห็นความจริงว่าเกิดแก่ตัวเราจริง ทางลิ้นก็เห็นว่ารสกับใจที่รับรู้รสมีจริง ทางร่างกาย เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงที่กระทบกายมีจริงใจรับรู้รู้สึกมีจริง ทางใจก็เห็นใจเกิดขึ้นรับรู้เห็นอารมณ์ต่างๆปรากฏแก่ใจทางใจ เห็นว่ามีอยู่จริง นี่คือ ยังรู้ความเป็นจริง นี้ท่านเรียกว่าปัญญา ยังรู้ที่พิเศษยิ่งขึ้นไปอีก ยังรู้ว่า สิ่งที่มีอยู่จริงๆเนี่ย ที่เห็นว่ามีอยู่สองประการเนี่ย ไปเห็นว่าเกิดจากเหตุจากปัจจัย เห็นว่าเกิดจากเหตุจากปัจจัยก็คือเห็นด้วยปัจจัยการนั่นแหละ ที่บอกว่าเห็นธรรมพร้อมทั้งเหตุน่ะตัวเนี้ย เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น เกิดจากเหตุ ความรู้สึกแต่ละความรู้สึกเกิดจากเหตุอารมณ์ของความรู้สึกก็มาจากเหตุ เหตุเนี่ยภาษาธรรมะท่านใช้คำว่าปัจจัยนะ เราก็พูดภาษาไทยก็เลยเรียกว่าเห็นเหตุปัจจัยนะ จริงๆแล้วเห็นเหตุ ก็ไม่ต้องพูดว่าปัจจัย หรือใช้คำว่าปัจจัยก็ไม่ต้องพูดว่าเหตุนะเพราะว่าเหตุคือตัวปัจจัยปัจจัยก็คือตัวเหตุ นี่คือยังรู้ความเป็นจริง แล้วก็ยังรู้ความเป็นจริงพิเศษยิ่งขึ้นไปอีก เห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ย เห็นการเกิดเห็นการดับ เห็นแต่การดับไปเห็นเป็นภัยน่ากลัว เห็นเป็นทุกข์เป็นโทษเห็นเป็นของน่าเบื่อหน่าย แล้วก็ ปัญญาต้องการหลุดพ้นปัญญาก็มองหาทางหลุดพ้น ปัญญาเข้าถึงการวางเฉย จากนั้น ปัญญาที่แก่กล้าก็เกิดขึ้นนะ เห็น สิ่งเหล่านี้ชัดเจนขึ้น แล้ว จากนั้น จะมีปัญญาชนิดหนึ่งเห็นความดับนะ เห็นพระนิพพานนะ แล้วก็ปัญญาในมรรคเกิด เมื่อปัญญาในมรรคเกิดก็เห็นอริยสัจธรรม ไปเห็นอะไรอ่ะเห็นการประชุมรวมตัวกันของอริยมรรคเนี่ย แล้วก็ อริยมรรคก็ทำหน้าที่เห็นทุกข์นะ เมื่อเห็นทุกข์ ก็หยุดตัวสมุทัยได้การหยุดตัวสมุทัยก็เรียกว่านิโรธนะเรียกว่านิพพาน นี่คือ เห็นความเป็นจริงนะ เรา มาปฏิบัติก็ ต้องการทำปัญญาให้เกิดทำใจให้รอบรู้ ก็ ฝึกไปตามลำดับนะ ฝึกโยนิโส เลือนร่างกายก่อน แล้วก็โยนิโสความรู้สึกไปตามลำดับ โยนิโสกายเป็นไปในอิริยาบถทั้งสี่แล้วก็โยนิโสความรู้สึกที่เกิดขึ้นแต่ละทางแต่ละทาง และปัญญาก็จะเกิดขึ้นแก่ตัวเรา วันนี้ก็จะขอใช้เวลาเพียงเท่านี้นะ ก็ ขออำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า คุณของพระธรรมคุณของพระอริยสงฆ์เจ้า คุณของทานศีลภาวนาที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจกระทำมา จงมารวมกันเป็นเดชเป็นตบะเป็นพลวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่ง ให้ทุกๆท่านมีสติมีปัญญามีดวงตาเห็นธรรม รู้แจ้งแห่งธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยกันทุกๆท่านทุกท่านเถิด